วันนี้เราอยู่กันที่อยุธยาอำเภอบางปะอินนะครับมีร้านอาหารบ้านๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับที่นี่คือร้านครัวเด่นฉู่ฉี่อร่อยครับร้านตั้งอยู่ที่ตำบลขนอนหลวงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับใกล้ๆกับวัดโปรดสัตว์การเดินทางถ้ามาจากบางปะอินมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอยุธยาตามถนน 3477 ก่อนถึงซุ้มวัดจะมีป้ายร้านสีส้มๆเขียนว่าครัวเด่นให้เลี้ยวเข้าไปเลยครับขับตามป้ายไปจนสุดทางก็จะเจอร้านครับบรรยากาศก็จะอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยที่จอดรถเยอะร้านสวยมีทั้งห้องแอร์แล้วก็โซนริมน้ำมองเห็นวิววัดตรงข้ามนั่นคือวัดบ้านกลิ้งนะครับคนนี้คือลุงเด่นเจ้าของร้านครับผู้เปิดตำนานร้านครัวลุงเด่นขายมาเกือบ 40 ปีครับลุงเด่นเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนก็ทำอาชีพขับรถตุ๊กๆเป็นคนชอบทำอาหารจนวันหนึ่งเลิกขับรถก็เลยมาเปิดร้านอาหารเล็กๆที่บ้านครับเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นร้านแบบนี้นะครับเป็นร้านบ้านๆขายที่บ้านเลยแต่ตอนนี้หลังจากการปิดปรับปรุงไปหลายเดือนจนคนคิดว่าเลิกขายไปแล้วตอนนี้กลับมาเปิดแล้วละครับเป็นร้านใหม่ใช้ไรกว่าเดิมด้วยโดยลุงเด่นก็ยังคงเป็นพ่อครัวใหญ่ทำเองทุกเมนูแล้วก็มีคุณป้าคุณยายบรรดาแม่ครัววัยเก่านะครับก็มาช่วยกันทำซึ่งเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยก็คืออาหารที่รสชาติจัดจ้านรสจัดถึงเครื่องตามสไตล์อยุธยาแท้ๆนะครับตอนนี้ลุงเด่นกำลังโชว์วิธีการทำแกงฉู่ฉี่ปลาค้าวครับเริ่มจากใช้หัวกะทิที่ร้านจะใช้เป็นกะทิสดไม่ได้ใช้เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับเคี่ยวจนมันแตกมันแบบนี้เลยแล้วก็ผัดกับพริกแกงฉู่ฉี่แล้วก็มาเตรียมหั่นปลาค้าวครับซึ่งเป็นปลาที่เหมาะแก่การเอามาทำฉู่ฉี่มากครับปลาค้าวเวลาไปทำกับข้าวเนี่ยต้องมาทั้งชิ้นแบบนี้นะครับลุงเด่นก็จะทำแบบชาวบ้านชาวบ้านแกงสดๆไม่ต้องทอดหรือนึ่งอะไรเลยครับให้เนื้อปลามันค่อยๆสุกไปพร้อมกับน้ำแกงความอร่อยมันจะซึมเข้าไปในเนื้อปลานะครับปรุงก็ง่ายๆครับใส่น้ำปลาลงไปตามความรู้สึกแล้วก็ปิดฝาไว้ให้ปลามันสุกรอไม่นานก็ได้กินแกงฉู่ฉี่แสนอร่อยต้นตำรับร้านครัวลุงเด่นแล้วนะครับน้ำมันก็จะมาจากน้ำมันพริกแล้วก็กะทิที่เคี่ยวจนแตกมันแล้วนะครับเนื้อปลานุ่มอร่อยน้ำแกงฉู่ฉี่เข้มข้นคลุกคลิกรสชาติจะออกเค็มๆและหวานมันจากกะทิเท่านั้นเองเป็นแกงฉู่ฉี่ที่ไม่หวานนำด้วยนะครับอร่อยจริงจานนี้ 280 บาทครับมาดูข้างๆร้านตอนนี้คุณยายกำลังเผาปลาช่อนอยู่ครับอีกหนึ่งเมนูปลาที่ขายดีครับปลาช่อนเผาที่นี่ก็จะเผาด้วยกาบมะพร้าวมันจะทั้งนุ่มและหอมการรมควันด้วยครับจะเสิร์ฟมาพร้อมกับสะเดาน้ำปลาหวานแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับชุดนี้ 400 บาทต่อมาเป็นต้มยำปลาม้านะครับราคา 350 บาทลุงเด่นก็จะปรุงรสต้มยำไว้นอกหม้อครับใส่น้ำมะขามเคี่ยวนี่เลยครับทีเด็ดของร้านเขาอยู่ตรงนี้จะให้รสเปรี้ยวอมหวานแล้วก็จะมีน้ำมะนาวนะครับแล้วก็ใส่พริกแห้งคั่วบดหยาบหอมๆรออยู่ตรงนี้ตักต้มยำร้อนๆลงไปกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาทันทีเลยครับต้มยำรสแซ่บหอมสมุนไพรโดยเฉพาะกลิ่นพริกแห้งคั่วนี่หอมเป็นเอกลักษณ์สุดๆเมนูต่อมาเป็นปลาค้าวทอดพริกเกลือเขาจะปลาค้าวไปทอดก่อนนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพริกกระเทียมสับรวมกันปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลนิดหน่อยเอาไปผัดคั่วจนหอมดีแล้วก็เอาปลาที่ทอดเสร็จแล้วเนี่ยลงไปผัดคลุกเคล้าให้เครื่องพริกกระเทียมมันเคลือบปลาครับก็จะได้เป็นเมนูปลาค้าวทอดพริกเกลือที่อร่อยไม่เหมือนใครจานนี้ 280 บาทและสุดท้ายเป็นแกงกะทิหน่อไม้ดองปลากดครับเมนูบ้านๆแต่ว่าแกงทีไรข้าวหมดหม้อทุกทีครับราคา 280 บาทอาหารร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างครับของหวานก็มีนะครับมีขนมตาลขนมใส่ไส้บัวลอยครับมีกล้วยบวชชีเป็นขนมที่คุณยายคุณป้าเป็นคนทำเองครับสั่งมากินแก้เผ็ดได้ครัวเด่นฉู่ฉี่อร่อยครับร้านเปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง 2 ทุ่มและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ